สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมโอ้วันนี้ผมมาพูดดีนะครับผมพูดดีนะครับเฮียกูหยอกเล่นไอสัตว์กูไม่พูดดีกับมึงหรอกไอ้เฮียกดติดตามก็ไม่กดติดตามกดไลค์ไม่กดไลค์โอ้โหกูเกลียดพวกมึงว่ะกูยังรักพวกมึงอยู่นะเว้ยถ้ามึงกดไลค์ให้กูอะ คลิปนี้ขอ5ไลค์พอทุกคนขอนิดเดียว ขอ5ไลค์พอครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น map ชื่อว่าอะไรดีวะ map ชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับทุกคนแต่กูเล่นละเขาจะเอากูจริง สัตว์ล่วงนะมึงล่วงนะมึง ล่วงนะมึง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตั้งอะไรตั้งกลางอะไรมึง กลางอะไรอะกลางเอ้ยโอ้ยขี้แม่งตีแรงจังวะโอ้ยขี้แม่งตีโคตรแรงมึงเห็นมันไหมเห็นมันไหมเมื่อกี้มึงเห็นมันไหมไอ้เหี้ยมันตีแรงกว่ากูอีก สี่คนเหมือนเดิมชอบเป็นกลุ่มผมชอบอยู่เป็นกลุ่มนะเว้ย อยู่เป็นกลุ่มมันแบบ มันดีอะ เข้าใจคำว่าดีไหม เป็นอย่างนั้นแหละไอ้ม่วงเอามาม่วงมากูขอตีเตียงเลย มา พอ กูขอไม่ตายกูขอไม่ตายกูแตก กูมาละของจริงกูมาละ ดิ่งดิ่งกูเด้อเอา โอ้ กูคนหรือไก่กูเล่นกากคือไก่เลยเว้ย สีม่วงแม่งโดนไปละ กูแม่งทุบไง กูเก่งเกินไปไง ทีมกูนี่เก่งทุกคนเลยวะอุ้ย กูมอบแบบรางวัลอ่ะกูจะมอบรางวัลออสเฮียอะไรอะลูกออสเด็กกูวิ่งช้ามากเลยไม่ชอบเลย ถ้ากูตกอีกรอบนะกูจะออกละ เห็นไหมกูแกล้งเฉยๆแหละ กูแค่แกล้งขี้โม้เฉย ผมขอนะครับขอนะครับ โอ้ยเหี้ย โอ้กูแตกกูแตกกูแตก โอ้ กูฟาร์มของก่อนกูขอฟาร์มของก่อนน้องๆ หนูๆจำเอาไว้เด็กดีทุกคนเด็กไทยทุกคนเอาแหละเอาแล้ว ดีเด็กดีจำไว้ครับหนูๆน้องๆเด็กดีเด็กดีการเล่นเนี่ยเราต้องใช้วิจารณาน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 าอะไรเบาอะไรเบากูเรียกแล้วเบา วิจารณาเลยไม่เคยได้ยินเกิดมาได้ยินแต่ Skibidi Toilet ดับดับเย็ดเย็ดเลยออกมาจากท้องแม่กูรู้จัก Skibidi Toilet เลยพูดอย่างนั้นละพูดอย่างนั้นละ เฮ้ยมันเขาทำยังไงกันวะ อุ้ย กูยังไม่ทันยังไม่ได้จับอะไรตีใครเลยคือกูร่วงก่อนแล้วทรงแล้วอ่ะกูอ่ะ กูไม่ได้ขุดเลยเว้ยแม่งมันเห็นกูไอ้เหี้ย โอ้มันเห็นกูมึงเห็นไหมเมื่อกี้ มันเห็นกูเว้ย นี่ว่ะ แอปเปิลทองแม่งจำเป็นสำหรับชีวิตกูมากเลยกูแบบไอ้เหี้ยตายง่ายกว่าคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาแม่งฟาร์มของวายได้วายได้นู่นได้นี่กูนี่ ต่ำต้อยเกมนี้เป็นเกมที่กูจะไปเอาเตียงสีส้มอย่าพูดดังไอ้เหี้ยอย่าพูดดังเอา กูบอกอย่าพูดดังกูจะไปเอาเตียงสีส้มสีส้มโดนตีแล้ว สีส้มโดนตีแล้วอะ สีส้มโดนตีแล้วอะ ล่วงเอ้ยกูจะล่วงนะเอาแล้วโดนกู โดนกูหนึ่งโดนกูหนึ่งกินแอปเปิ้ล โอ้กูโดนไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้คลิปเหี้ยนี่มันจะลงกี่นาทีกูเลิกเล่นแม่งเลยเหี้ยเกม Minecraft กระจอกกระจอกเนี่ยกูแม่งไปเล่น RV ดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ไม่สนุกเลยไม่สนุกเลยจริงๆเอาจริงๆเลยแม่งไม่สนุกเลย Minecraft เนี่ย เดี๋ยวกูไปเล่น Minecraft โอ้กูเดินเดินกระจอก
ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน